เห็นคนให้ทาน เห็นคนรักษาศีลของ เห็นคนอบรมตนภาวนาตน ศึกษา ศึกษากายใจนะเราเห็นนะ แล้วก็อยากจะทำบ้าง เห็นคนให้ทานเราก็อยากทานบ้าง แต่มันติดอยู่อย่างเดียว ติดอยู่กับบาป บาปตัวนั้นคืออะไร บาปตัวนั้นคือความตนี ความตนีมันเป็นบาปที่อยู่ในใจ มันจะคอย คอยห้าม โอ้ย อย่าท่านถอ มีรอยเดียวนึง กลับไปจะซื้อปิ้งไก่กินบ่ข้างทาง อุตส่าห์เพ่งเล่งมาแล้วตอนมา วัดถ้ำเสือ ร้านค้ามีแต่ร้านเป็นตาซื้อ ตลาดห้วยเดือมานี่ ของปลาบักหลาย อย่า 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 อย่าซื้อ อย่า โอ้ อย่า อย่า อย่าท่าน อย่าท่าน เดี๋ยวมันจะไม่เงินซื้อของ ไปใส่แรงป่าวะ โอ้ มันสู้กันอยู่เด้ บาปกับบุญเนี่ยมันสู้กัน ฉะนั้นมาที่นี่ มานี่เนี่ยก็เอาชนะบาปให้มันได้นะ เนี่ยเขาคิดอยู่สองอย่าง คิดดีและไม่ดี ใจดีก็เป็นบุญ ใจร้ายก็เป็นบาป ฉะนั้นเราทั้งหลายนะ ถ้าใจพยายามขวนขวายในบุญ ถ้าเราทำบุญช้า ใจจะยินดีในบาป นะ พอเห็นปุ๊บ โอ้ พันท่านคือดีแท้ เผาท่านเลย อัน เพราะนั้นเขาคิดทีหลังอะนะ ท่านไปแล้วก็มาคิดทีหลังว่าสิกลับบ้านจังใด เดี๋ยวเงินไปซื้อตรงค่าจังใดค่อยมาคิดก่อน แต่ว่าจิตที่เป็นบุญนะให้ทำไปเลย จิตที่เป็นบุญให้ปฏิบัติไปเลย ณ วันนี้จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าผู้มาแสดงธรรมให้ฟังหนึ่งรูป มาจากวัดปนกองนะ นิมนต์ท่านพระอาจารย์ชัยกรสเมโท ธรรมะ พอสมควรไม่ ไม่ ไม่เยอะเอาแบบแต่เนื้อเนื้อไม่เอาน้ำนะ นิมนต์ครับ
พนมมือขึ้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นอรหันตสัพพัญญู ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว น้อมถวายความเคารพเพื่อขอโอกาสจากพระครูเวรุวันธรรมพร ผู้เป็นเจ้าวาดณพุทธสถานภูไผ่ เป็นประธานสงฆ์ธรรมสภาแห่งนี้ และพระบุญส่งกิติฐาโน ผู้เป็นเจ้าวาดณถ้ำเสือแห่งนี้ ตลอดทั้งพระมหาเถรานุเถระคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้มีศีลเป็นที่รักมีธรรมเป็นที่พึ่งทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอความร่มเย็นในพระสัทธรรมจงบังเกิดขึ้นมีแก่คุณแม่ชีคณะเจ้าภาพและก็อุบาสกอุบาสิกาผู้มีบุญวาสนาราศีทั้งหลายโดยทุกกันทุกท่านทุกคน สาธุดังๆคุณโยมเผื่อจะได้ฝันดีในคืนนี้ นะใครอยากฝันดีสาธุดังๆนะเพิ่นว่าเผื่อเทวดา เผื่อเทวดาจะมาบอก เรียกเสียงก่อน นะ เป็นธรรมดาของวันตุ้มวันโฮมภาษาบ้านเราเนาะ จึงมีบาลีท่านได้กล่าวไว้ว่า สนาถาวิหารสนาถาวิหารติมาสอนาถา ขอท่านทั้งหลายจงมีที่พึ่งเถิดอย่าได้ไม่มีที่พึ่งเลย อันว่าที่พึ่งนี้คุณโยม นะ พึ่งพ่อก็ไม่เที่ยงแท้พึ่งแม่ก็ไม่เที่ยงทน พึ่งร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟเลยบางครั้ง เวลาตายไปเพราะฉะนั้นเราจึงพึ่งอะไรดีคุณโยม ต้องพึ่งบุญกุศลที่เราทำอย่างที่พระอาจารย์ท่านได้กล่าวไปอาจารย์มาปิยะ ท่านได้กล่าวไปพึ่งบุญกุศลที่เราทำที่เราจะมาสร้างในวันนี้และพรุ่งนี้ฉะนั้น ในวิในนาทีนี้เรามาบุญกฐินเนี่ยคุณโยมสิ่งที่เราจะได้นั้นมีอยู่นะ หนึ่ง สร้างบารมี สอง สามัคคี นะสามทำลายตนีสี่เดินทางสุขีเนี่ย สี่อย่าง อย่างที่หนึ่งเนี่ยเรามาบุญกฐินเนี่ยคุณโยมมาตั้งแต่วันนี้เรามาสร้างบารมี อย่างน้อยๆหนึ่งเนี่ยทานบารมีได้สร้างแล้ว ได้รู้จักเสียสละเวล่ำเวลามาเนี่ยเห็นไหม ทานบารมีศีลบารมีเราก็นั่งอยู่เฉยๆมีเป็นผู้มีศีลแหละ ทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีคือความภาคเพียรช่วยในกิจ ต่างๆของทางวัดเนี่ยเพื่อที่จะดำเนินการไปในงานกฐินเนี่ยเห็นไหม เป็นวิริยะบารมีแหละขันติบารมีมีความอดทนอดกลั้นแหละ ต่อความ หนาวก็ดีความร้อนก็ดียุงกัดก็ดีเนี่ยเห็นไหมคุณโยม ไม่ใช่มาธรรมดานะเพราะว่ากฐินนี่หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะเขาเรียกว่ากาลทาน ส่วนมากจะเป็น เออเขาเรียกว่าส่วนมากจะเป็นทานที่มีอานิสงส์มาก ในบุญกฐินเนี่ย ทุกวัดเจาะจงบุญกฐินนี่แหละคุณโยมนะ จะสร้างได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่บุญกฐินนี่แหละคุณโยมเอ๋ยแต่ละวัดเออ นะฉะนั้นแล้วจึงมีอานิสงส์มาก เราจึงมาสร้างบารมีอย่างน้อยได้สี่บารมีแหละเห็นไหม บารมีแปลว่าอะไรแปลว่าความสุข สะสมความสุขไว้เยอะๆคุณโยม เพื่อที่จะได้สัมปรายภพเบื้องหน้า เนี่ย นะหนึ่งเรามาสร้างบารมีสองเรามาสร้างความสามัคคีสามัคคีใน ในพุทธบริษัทของเรา นะ การที่เราจะมาสร้างสามัคคีนั้นมีหลักอยู่นะคือหนึ่ง เป็นผู้ที่ต้องรู้จักแบ่งปัน สองพูดจากล่าววาจาไพเราะ มีสุภาษิต ไม่ใช่ทุภาษิต พูดจากล่าว คำว่าไพเราะเนี่ย ไม่พูดเขาเรียกตะคอกโหกหากไป สาม รู้จัก สามรู้จักวางตน วางตน สิ่งเหล่านี้คุณโยมเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นการที่จะแสดงออกซึ่งความสามัคคีคือหนึ่งเนี่ยต้องรู้จักแบ่งปันสองกล่าววาจาไพเราะสามรู้จักสร้างประโยชน์เนาะสร้างประโยชน์ตนเองและผู้อื่น และสี่วางตนให้พอเหมาะ เห็นไหม นี่คือเหตุเกิดแห่งความสามัคคี และ สามอย่างที่สามคือเรามาทำลายซึ่งตนีตนีแปลว่าหวงแหนคุณโยม ทุกคนนั้นมีแม้พระก็มีไม่ใช่ไม่มีคุณโยมคำว่าหวงแหนอย่างน้อยหวงแหนอะไรไม่ใช่ หวงแหนคือว่าร่างกาย แบกซึ่งอุปทานของตนเอง มันหวงแหนว่าจะไปทำไมที่มันลำบากไงใช่ไหม จะเสียสละเวลาเวลาไปทำไม ถ้าเราเป็นผู้ที่ทำลายตนีอย่าง ออกไปได้เนี่ยอย่างเสียสละทรัพย์ทีละน้อยๆเนี่ยสักวันมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากบาท ก็จะเป็นร้อยบาทเห็นไหม เมื่อเต็มร้อยบาทปุ๊บมันจะเต็มขึ้นไปเลยคุณโยมเปรียบเสมือนเรา ฝากธนาคารไว้ทำบุญฝากธนาคารไว้ เมื่อเราลาลับจากโลกนี้ไปนั่นแหละทานที่ท่านถวายให้ที่ท่านให้แล้วเนี่ยในบุญกฐินก็ดีหรือใส่บาตรก็ดีจะเป็นเสบียง ของเรา นะ จะเป็นเสบียงของเราภายในภพหน้า อย่างที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิปฏิทาหุนติปานิยันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้า สุดท้ายเรามาทางสร้างความสุขขี เดินทางสุขขี ชีวิตนี้ก็จะมีสุขสุขขีคืออะไรรู้จักให้ทานสัมปทานศีลเนี่ย รู้จักก็เรียกว่า บำเพ็ญภาวนาก่อนหลับก่อนนอนนี่คือทางสุขขีจะดำเนินไปหรือเรียกอีกอย่างว่า ให้ทานเป็นเสบียง ศีลเป็นสะพาน ทานเป็นเสบียง ภาวนาคือตะเกียงส่องทางให้เราไปเดินไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้าได้ ดังนั้นแล้วธรรมะที่กล่าวมาก็สมควรแก่เวลา นะ สุดท้ายนี้ขออ้างอิงคุณพระศรีพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโล่งโปร่งเย็น จงมาเป็นตบะเดชะ พระปัจจัยอุดหนุนอำนวยอวยชัยท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ คิดถึงปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบ